ก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆชาวแพทย์ธรรมศาสตร์ทุกท่านนะครับทั้งเจ้าหน้าที่อาจารย์แล้วก็นักศึกษานะครับ มาร่วมกันทำความดีทำบุญทำกุศลกันนะครับด้วยการไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะไปช่วยกันฟื้นฟู นะครับก็ในปีนี้เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าน้ำท่วมหนักมากนะโดยเฉพาะแถวแถว บ้านใกล้เรือนเคียงของเรานะอย่างเช่นแถวอยุธยาหรือแถวปทุมนี้เราก็ได้ไปดูกันแล้วเราส่งทีมไปสำรวจดูปรากฏว่าตรงบริเวณอำเภอบางบาลเนี่ยซึ่งเป็นจุดที่ต่ำมากๆแล้วก็น้ำเพิ่งจะลดไปเมื่อไม่นานมานี้นะฮะเพิ่งจะลดไปเร็วๆนี้เองก็มีความเดือดร้อนพอสมควรก็อยากจะเชิญชวนพวกเราไปร่วมกัน ฟื้นฟูผู้ประสบผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันนะครับก็เราก็ไปดูพื้นที่กันแล้วก็คิดว่าที่อำเภอบางบาลเนี่ย พระนครศรีอยุธยาเนี่ยนะครับเป็นจังหวัดที่เป็นเป็นท้องที่ที่ที่ค่อนข้างจะมีปัญหานะครับก็เราได้กำหนดกันแล้วว่าวันศุกร์นี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนเนี่ยนะฮะเราจะเริ่มเดินออกเดินทางจากที่คณะแพทย์ของเราเนี่ยประมาณ แปดนาฬิกา แปดโมงเช้า นะครับ พวกเราจะไปทำอะไรกันบ้างนะครับพวกเราก็จะไป ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่กันนะครับก็จะมีศิษย์เก่าบางท่านนะเขาก็จะมาร่วมงานกับเราด้วยนะครับก็ตอบตกลงกันมาแล้วจะมาออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เพื่อจะไปตรวจรักษาโรคให้กับชาว ชาวชาวบ้านบริเวณนั้นนะที่เขามีความเดือดร้อน แล้วก็นอกจากนี้แล้วเราก็ยังจะไปฟื้นฟูสภาพจิตใจของชาวบ้านด้วยนะฮะงานนี้ก็ได้จากทาง อาจารย์วินิชานะซึ่งก็จะมาช่วยสอนพวกเราว่าเทคนิคในการให้ ความ การการช่วยฟื้นฟูชาวบ้านเนี่ยต้องทำยังไงนะก็เดี๋ยวจะมีการอบรมกันนะประมาณวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้วันพุธนะประมาณช่วงบ่ายๆนะก็งานนี้อาจารย์บอกว่า จะเป็นอาจารย์เป็นนักเรียนแพทย์หรือใครก็ได้หรือจะเป็นเจ้าหน้าที่ก็ได้อาจารย์จะสอนให้ว่าวิธีเทคนิคในการที่จะพูดเพื่อช่วยฟื้นฟูสภาพจิตใจเนี่ยทำยังไงไม่จำเป็นจะต้องเป็นแพทย์เป็นจิตแพทย์นะครับใครก็ได้นะเพราะฉะนั้นก็ยี่สิบสี่นี้วันศุกร์วันพุธนะครับวันพุธที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกาก็ขอเชิญชวนพวกเราเข้าร่วมอบรมว่าเออเราจะฟื้นฟูเขายังไงกันนะครับประมาณบ่ายบ่ายโมงนะครับเดี๋ยวจะมี มีการประชาสัมพันธ์ออกไปอีกทีหนึ่งก็เชิญชวนพวกเราติดตามกันต่อนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยพวกเราก็ยังจะไป บริจาคสิ่งของนะครับให้กับพี่น้องด้วยนะฮะเราก็เตรียมคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆนะครับแล้วก็เครื่องกันหนาวอะไรบางส่วนนะฮะไปให้พวกเขาซึ่งจริงๆคอมพิวเตอร์นี่ชาวบ้านเขาต้องการมากโดยเฉพาะโรงเรียนนะโรงเรียนในพื้นที่เนี่ยเขามีความต้องการอย่างสูง พอเราบอกว่าเราอาจจะมีคอมพิวเตอร์ไปให้เขาเขาดีใจมากนะครับทางคุณชาตรีก็ไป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  survey กับเขาด้วยปรากฏว่าคุณชาตรีบอกว่าเออเดี๋ยวเราอาจจะมาเดินแลนให้ด้วยนะก็เดี๋ยวคุณชาตรีอาจจะไปร่วมด้วยนะไปเดินแลนเดินอะไรต่างๆให้โรงเรียนเขาซึ่งเขาก็ยินดีอย่างมากดีใจมากเลยนะนอกจากนั้นแล้ว อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือวัดนะฮะตอนน้ำท่วมเนี่ยมันท่วมอยู่สองเมตรและตอนนี้น้ำเริ่มลดลงแล้วปรากฏว่าดินหนาเป็นนิ้วนะที่วัดนะตรงอุโบสถอะไรต่างๆตรงนี้เนี่ยซึ่งก็เดือดร้อนพอสมควรนะครับตรงตรงส่วนวัดตรงนี้ก็สำคัญนะฮะเราก็อยากจะได้แรงงานนะพวกเราจะไปช่วยกันทำความสะอาดวัดกันนะมีดินเลนอะไรต่างๆเราไปช่วยทำความสะอาดให้ให้วัดเขาสะอาดขึ้นสดใสขึ้นนะสำหรับให้ผู้คนได้จะมาทำบุญทำอะไรต่างๆซึ่งเราก็จะ ได้ทำบุญด้วยนะไปช่วยทำความสะอาดวัดด้วยนะเราไม่ได้ทำคนเดียวนะชาวบ้านก็จะมาร่วมกับเราด้วยนะครับชาวบ้านก็บอกโอ้ดีเลยเขากำลังต้องการมาทำกันนะเพราะเราก็จะไปร่วมกับชาวบ้านไปทำความสะอาดวัดกัน นะครับ เอ่อก็อยากเชิญชวนพวกเราไปร่วมร่วมกันเยอะๆนะครับ เอ่อแล้วก็นอกจากจะออกแรงออกอะไรแล้วใครอยากจะบริจาคเป็นเงินทองสิ่งของนะครับอย่างเช่นเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้วนะฮะหรือผ้าห่มที่คิดว่ายังมีประโยชน์อยู่นะฮะบริจาคมานะฮะรวมทั้งอุปกรณ์ทำความสะอาดด้วยนะฮะก็มีความต้องการสูงเพราะอย่างที่เราทราบกันพอน้ำลด ดินหนาเป็นนิ้วอะไรต่างๆพวกนี้เขาต้องการมากเลยฮะพวกแปรงพวกอะไรต่างๆนะฮะไม้กวาดถังอะไรต่างๆที่จะต้องไปทำความสะอาดอันนี้บริจาคได้นะที่คุณสุดารัตน์งานบริหารทรัพยากรมนุษย์เขายินดีรับบริจาคแล้วก็เดี๋ยวก็จะนำไปให้ กับท้องที่พื้นที่ในในในวันนั้นนะครับ เอ่อนอกจากนี้แล้ว ใครที่อยากจะไปนะครับเนื่องจากว่าเราจะต้องมีการเตรียมรถเตรียมอะไรต่างๆนะครับใครอยากจะไปอยากจะให้บอกอยากจะให้บอกล่วงหน้าสักนิดหนึ่งเราจะได้ทราบจำนวนที่แน่นอนจะได้เตรียมอาหารได้เตรียมรถเตรียมอะไรต่างๆได้นะครับเอ่อสมัครมาได้ที่คุณไก่สำนักงานคณบดีนะโทรเก้าหกเจ็ดสามนะครับก็รบกวนช่วยช่วยบอกมานิดหนึ่งเราจะได้รู้ว่าเออมีใครไปนะเราจะได้เตรียมทุกอย่างให้ให้พร้อมนะครับ ก็อย่าลืมนะครับอยากจะย้ำย้ำอีกทีหนึ่งอย่าลืมนะวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนนี้วันศุกร์นะครับที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนนี้นะฮะเราจะไปทำความดีร่วมกันนะฮะทำบุญทำกุศลร่วมกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ไม่ต้องแต่งตัวแบบสวยหรือหล่อนะฮะงานนี้ไม่เอาฮะเอาลุยฮะพร้อมลุยนะฮะพวกเราจะไปลุยกันไปทำความสะอาดไปอะไรต่างๆนะครับก็อยากให้เป็นอย่างนั้นงานนี้เป็นจิตอาสานะไม่ได้มีการบังคับใครพร้อมไปก็ไปใครยังมีงานประจำอยู่ก็ทำไปไม่ได้บังคับนะครับแต่ถ้าใครคิดว่าเออว่างแล้วก็งานอาจจะสามารถรอได้เราก็รอไปแล้วก็ไปทำบุญร่วมกันตรงนี้ก่อน นะครับโอเคแล้วก็ งานนี้ไม่ใช่เฉพาะคณะแพทย์นะครับคณะอื่นก็ได้นะฮะอาจจะชวนเชิญเพื่อนๆเราที่อยู่ คณะอื่นๆใกล้เคียงกับเราสาธารณสุขพยาบาลอะไรต่างๆหรือรวมทั้งโรงพยาบาลด้วยนะครับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเราก็ไปด้วยกันได้แต่ขอให้แจ้งเรามานิดหนึ่งว่าเราจะได้จัดเตรียมอะไรต่างๆให้เราพร้อมนะครับก็เชิญชวนทุกท่านนะไปร่วมกันนะนักศึกษาเจ้าหน้าที่อาจารย์ทุกคนนะครับยินดีนะฮะ งานนี้ไม่มีการการบังคับเป็นจิตอาสาล้วนๆทำบุญนะครับไปทำบุญร่วมกันนะเราอาจจะออกเงินออกแรงออกอะไรก็ได้ นะครับก็ อยากเชิญชวนแล้วก็ถ้ายังสงสัยหรืออะไรดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์คณะของเรานะครับจะมีรายละเอียดอยู่นะครับรวมทั้งสามารถที่จะสอบถามได้ที่คุณไก่ก็ได้นะฮะที่ เก้าหกเจ็ดสาม ว่าเออต้องเตรียมยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวคุณไก่จะให้ความให้รายละเอียดของเรานะครับ โอเคสรุปก็คือเจอกันนะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้กับโครงการแพทย์ธรรมศาสตร์รวมใจฟื้นฟูผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ